พ่อหนูมีอะไรจะบอก พ่อรู้ไหม ความจริงแล้วอ่ะ หนูไปเก็บพ่อมาเลี้ยง
เลี้ยงยาก
เลี้ยงยากมากกว่าหนูจะเลี้ยงมาให้พ่อโตได้ขนาดนี้ สูงตั้ง160
ยังไม่ได้ถาม
ยังไม่ได้พูดเลยเฮีย
Roti jala Mak Limah biadab. Lalu dititi. Apa masalah?
Roti jala.
ผมจะด่าแม่งมั่งอีผีหน้าแดงโธ่อีสัตว์ดัดจริตคิดว่าสวย หน้าเหมือนตัวเหมือนเกียดเกียดชิบหาย กูมองนิดมองหน่อยทำเป็นอาย กูไม่หมายมึงหล่ออีดอกทอง นึกว่าสวยนักหล่ออีเป็ดอย่าเกษตรซากศพในสุสานชายไม่ง้อรักมึงหลอกอีสันดานอีกไม่นานเดี๋ยวก็แก่เหมือนแม่มึง
เฉียบไป
ไป